วัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มที่ 5 กลุ่มนิโคลาเทสลาค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องของแม่เหล็กค่ะ เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องของแม่เหล็กนะคะ หรือว่าเครื่อง MRI ค่ะ เป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพภาพตัดขวางเนื้อเยื่อ หรือว่าอวัยวะของร่างกายในมนุษย์ค่ะ เช่นเดียวกับเครื่อง CT ค่ะ โดยใช้สนามแม่เหล็กและคลื่นวิทยุกับคอมพิวเตอร์สร้างภาพเสมือนจริงของเนื้อเยื่อค่ะ หรือว่าอวัยวะ ภาพที่ได้จะมีความละเอียดเหมือนภาพถ่ายจริงค่ะ จึงให้ข้อมูลได้มากกว่าเครื่อง CT ค่ะ สามารถตรวจได้ทุกทิศทางโดยไม่ต้องให้ผู้ตรวจเปลี่ยนท่าทางค่ะ และเนื่องจากไม่ใช้รังสี X หรือว่ารังสีอันตรายใด ๆ ใช้เพียงสนามแม่เหล็กแล้วก็คลื่นวิทยุเครื่อง MRI ก็เลยเป็นอุปกรณ์บันทึกภาพการวินิจฉัยที่ปลอดภัยที่สุดในวงการแพทย์ค่ะ เครื่อง MRI มีส่วนประกอบสำคัญ 4 ส่วนนะคะ 1. แม่เหล็กไฟฟ้ากำลังสูง เป็นแม่เหล็กตัวนำยวดยิ่งอยู่ภายในโครงสร้างรูปโดนัทค่ะ ขณะที่ใช้งานต้องหล่อให้เย็นด้วยไนโตรเจนเหลวหรือว่าฮีเลียมเหลวค่ะ ให้อุณหภูมิวิกฤตอยู่ที่ประมาณ 10 เคลวิน หรือว่าลบ 263 องศาเซลเซียสค่ะ ในภาวะดังกล่าวแม่เหล็กตัวนำยวดยิ่งทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่มีค่าสูงถึง 2-3 เทสลาค่ะ ในช่องว่างตรงกลางของโครงสร้างรูปโดนัทนะคะ สนามแม่เหล็กนี้มีค่าคงตัวแล้วก็เสถียรมากๆค่ะ 2. ขดลวดแม่เหล็กเรเดียนอยู่ภายในโครงแม่เหล็กกำลังสูง โดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการเปิดปิดสวิตช์ขดลวดนี้ทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กให้แก่เนื้อเยื่อที่ต้องการสร้างภาพค่ะ การปรับค่าสนามแม่เหล็กนี้ทำให้สามารถสร้างภาพในระนาบใดระนาบหนึ่งได้ค่ะ ซึ่งอาจเป็นภาพตัดขวาง ตัดตามยาวหรือว่าตัดเฉียง ที่หนาหรือที่บางตามความต้องการได้ค่ะ โดยไม่ต้องเปลี่ยนท่าทางของผู้ตรวจเลยค่ะ
3. ขดลวดส่งและรับคลื่นวิทยุ ทำหน้าที่ส่งคลื่นวิทยุเข้าไปยังเนื้อเยื่อหรืออวัยวะที่ต้องการถ่ายภาพ และรับคลื่นวิทยุที่ปลดปล่อยออกมาจากเนื้อเยื่อหรืออวัยวะนั้นเพื่อนำไปสร้างภาพด้วยระบบคอมพิวเตอร์ โดยขดลวดส่งและรับอาจสร้างเป็นขดเดียวกันหรือแยกกัน ส่วนความถี่ใช้อยู่ในแถบความถี่สูงหรือสูงมากบนสเปกตรัมคลื่นวิทยุ 4. คอมพิวเตอร์ทำหน้าที่นำข้อมูลของคลื่นวิทยุที่ปล่อยออกมาจากเนื้อเยื่อไปสร้างภาพ โดยทั่วไปจะสร้างภาพจากการตรวจรับข้อมูลของคลื่นวิทยุจากเนื้อเยื่อประมาณ 256 แท่ง ส่วนความต่างของภาพจากเครื่อง MRI จะขึ้นอยู่กับลักษณะเฉพาะของเนื้อเยื่อแต่ละชนิด เครื่อง MRI ให้ภาพถ่ายที่มีความละเอียดสูงของเนื้อเยื่อในร่างกายของผู้รับการตรวจ อาศัยการสั่นพ้องของแม่เหล็กของนิวเคลียส โดยให้ผู้รับการตรวจไปนอนในอุโมงค์ เมื่ออยู่ในสนามแม่เหล็กความเข้มข้นสูง นิวเคลียสของไฮโดรเจนในเนื้อเยื่อจะวางตัวในลักษณะที่โมเมนต์ของแม่เหล็กชี้ไปในทิศเดียวกับสนามแม่เหล็ก แต่เมื่อถูกกระตุ้นด้วยพัลส์ ของคลื่นจากขดลวดส่งคลื่นวิทยุ นิวเคลียสไฮโดรเจนในเนื้อเยื่อจะเปลี่ยนแนวการวางตัว และเกิดการหมุนส่ายพร้อมกับปล่อยคลื่นวิทยุความถี่เดียวกันออกมา ขณะกลับสู่แนวการวางตัวเดิมของ ขดรับคลื่น จะตรวจจับสัญญาณคลื่นวิทยุที่ปล่อยออกมาจากนิวเคลียสไฮโดรเจนในเนื้อเยื่อที่ถูกกระตุ้นแล้วนำไปสร้างภาพ และจัดเก็บในระบบคอมพิวเตอร์ โดยเนื้อเยื่อที่มีไฮโดรเจนน้อย ภาพจะเป็นสีดำ ส่วนที่มีไฮโดรเจนมาก ภาพจะเป็นสีขาวกว่าค่ะ
หาคำถามอะไรดีบ้าง ค่ะพวกเรากลุ่มที่ 5 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ คำถามมีอยู่ว่าเครื่อง MRI มีส่วนประกอบสำคัญกี่ส่วนบ้างคะ
มีสี่ส่วนนะครับหนึ่งคือแม่เหล็กกำลังสูงสองขดลวดเกรเดียนนะครับสามขดลวดส่งและรับคลื่นวิทยุแล้วก็สี่คือคอมพิวเตอร์ครับ
ถูกต้องค่ะ
เย้
ค่ะคำถามมีอยู่ว่าเครื่อง MRI สามารถตรวจได้ทุกทิศทางทุกระนาบโดยไม่ต้องเปลี่ยนท่าทางของผู้ตรวจค่ะ โดยไม่ใช้รังสีใดๆเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าใช้เพียงสนามแม่เหล็กและคลื่นวิทยุครับ
ถูกต้องค่ะ คำถามมีอยู่ว่าเครื่อง MRI สร้างภาพจากข้อมูลคลื่นวิทยุ จากเนื้อเยื่อประมาณกี่แห่งคะ
256 แห่งค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะคำถามคือเครื่อง MRI ใช้ถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงของเนื้อเยื่อในร่างกายของผู้รับการตรวจอาศัยการสั่นพ้องทางแม่เหล็กของอะไรคะ
การสั่นพ้องของแม่เหล็กนิวเคลียสค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะคำถามคือเนื้อเยื่อที่มีไฮโดรเจนน้อยจะแสดงภาพเป็นสีอะไรคะ
สีดำ
ถูกต้องค่ะ